สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็เรียกว่าวันจันทร์นะต้นสัปดาห์ที่ถือว่าภาพรวมๆคงไม่ต่างจากช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ ครับ
ทรงเดียวอาการเดียวกันเลยนะครับคือไม่ไปไหนนะครับนะ
ครับ sideway
ไซด์เวย์แล้วก็แกว่งจนในกรอบแคบตกขึ้นตกลงตกขึ้นตกลงนะครับนะเพียงแต่ว่าวันนี้อย่าบิดบวกนิดหน่อยนะครับบางทีอาจจะลบนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับนะก็เรียกว่าไม่ไปไหนเลยแหละนะครับแล้วก็
ครับ
การซื้อการขายก็ แน่นอนวันนี้ก็วนกลับมาเล่นตัวกลุ่มพวกพลังงานน้ำมันนะครับนะสัปดาห์ก่อนเป็นไฟฟ้านะครับนะ
ครับ อืม
วันนี้มาที่น้ำมันเพราะน้ำมันดีขึ้นมาใหม่ก็วนกลับมาเล่นน้ำมันที่หุ้นกลุ่มนี้มันลงไปก่อนหรือไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งวันที่มีการ
ครับ
rebound คือกลุ่มของโรงพยาบาล
อืม
นำโดยบำรุงราษฎร์ BH
อ่าอันนี้เด้งขึ้นมาแล้วบ้าง
สัปดาห์ก่อน ก็ลงไปก่อนเหมือนกันนะครับอันนี้อย่างที่ผมบอกแล้วว่าตลาดมันจะวนซื้อคือขายตัวสูงซื้อตัวต่ำนะครับนะตัวที่ลงมานะครับนะก็วนอย่างนี้ไปแล้วก็เป็นตัวที่ตลาดเล่นประจำนะไม่ใช่ว่าไปเอาตัวที่ตลาดไม่เล่นไม่ใช่นะครับนะก็คือตัวหลักตลาดนี่แหละที่โดนขายลงมาก็วนกลับไปซื้อใหม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับนะเช้านี้ก็เลยประคับประคองตัวแล้วต้องบอกว่าตลาดก็ถือว่าเก่งอยู่พอสมควรนะเพราะว่าถ้าเราดูจริงๆโดยเงื่อนไขตลาดเองก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นบวกชัดเจนอะไรมากมายนะครับ
ครับ ครับ อืม จริงครับ ครับ
วันนี้เอเชียก็ไปเอเชียก็จะไปคนละทางซึมๆนะ
อืม
เรียกว่าการตัวนี้ออกแคบดีกว่านะครับ
ครับ
ฮั่งเส็งนี่ได้อานิสงส์จากจีนนะตึงดอกเบี้ยประกาศแล้วก็ตึงดอกเบี้ยหมดเลยนะครับนะตึงดอกเบี้ยไว้ก็ฮั่งเส็งก็เลยดีขึ้นมาก็เลยมีการคาดว่าเอ๊ะอย่างนี้จีนจะมีการทำอะไรหรือเปล่ามีเข็มมาตรการอะไรออกมาหรือไม่นะครับนะนี่คือฝั่งฮั่งเส็งครับนะส่วนญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าได้เป็นเรื่องของการขายทำกำไรเพราะที่ผ่านมาเขาขึ้นมาเร็วแล้วตอนนี้
ครับ อืม ครับ ครับก็มีย่อบ้าง
เขากำลังเริ่มจับตามองค่าเงินเยนนะ
ครับ
เพราะมันอ่อนยวบยากมากนะครับเขาเลยมองว่าอย่างนี้คุณจะเปลี่ยนทรงหรือเปล่านะเช่นจะมียกเลิกไอ้มาตรการผ่อนคลายอะไรของเงินเยนหรือเปล่านะครับนะอันนี้เดี๋ยวต้องมาดูกันนะฮะเงินเยนเพราะว่าช่วงนี้เงินเยนไปมากนี่ขนาดเงินบาทบ้านเราแข็งเงินเยนยังดูอ่อนกว่านะ
ครับ
23.47 เองโอ้โหใครช่วงนี้ใครไปเที่ยวญี่ปุ่นนี่
ครับ
คงจะเรียกว่าสบายใจขึ้นถูกลง
ครับ
แล้วพูดตรงๆอะนะเมื่อก่อนยังอยู่แค่สมัยผมไปใหม่เมื่อ ก่อนโควิดที่สุดเรามันอยู่ประมาณ32ก่อนโควิดนะ
ครับ
วันนี้แล้วก็พอลงมาอยู่30 บาทก็ว่ามันถูกแล้วเจอ28ถูกแล้วล่าสุด26ก็ถูกแล้วนี่มาล่าสุดอยู่23โอ้โห
ใช่ครับ
โอ้ไปยิ่งไปกันใหญ่เลยเงินเยนช่วงนี้นะครับนะเรียกว่าใครไปเที่ยวญี่ปุ่นก็ถือว่า save เงินไปเยอะพอสมควรนะครับนะอันนี้ก็ว่าไปนะครับนะส่วนนั้นแล้วก็อย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะนะครับแต่ก็ตามปัจจัยลบวันนี้ก็มีเหมือนกันคือตัวเลข GDP ออกมาใช่
โอ้ครับเมื่อเช้าเราน่าผิดหวังนะ ครับ
1.5 ครับ
ครับ year on year ถือว่า
ไตรมาส2นี่ 1.8 1.8 ขยับทีแล้วนี่วันนี้
ครับ
1.5 นะครับนะ
ครับ
ลงมาแล้วก็ทำให้ 9 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 1.9 นะครับนะคือตัวเลข
อืม
GDP หดค่อนข้างเยอะๆนะที่เขาคาดกันตอนก่อนหน้านี้อยู่มัน3กว่าแล้วลงมาเหลือ2กว่านะ
ครับ ครับ
ชักเริ่มมีคำถามแล้วไอ้ 2กว่านี่จะไหวไหมเนี่ย
อืม ใช่ครับส่งออกบ้านเราก็เป็นยังตัวชุดเหมือนเดิมนะ
นะ เขาล่าสุด
ครับ
1.9 เอง 9 เดือนนะครับนะ
ครับ
เดี๋ยวก็ต้องมาดูอันนี้เป็นปัจจัยลบอยู่อย่างหนึ่งแต่ตลาดหุ้นวันนี้เองต้องบอกว่าดูเหมือนก็ไม่ค่อยสนใจอะไรเท่าไหร่
ครับ
นะครับนะคือก็ทรงๆซึมๆอยู่หน่อยนึงแล้วก็เทรดเหมือนเดิมนะครับนะก็เลยมองเหมือนว่าไม่ได้แห้มหนักอะไรมากรวมถึงวันนี้เองมีการหยุดเทรดด้วยนะรวมพลของคนรายย่อย
อืม ครับ
นะครับนะแต่ซึ่งดูแล้วก็เฉยๆนะแต่ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับในวันนี้นะครับเพราะว่าวันนี้หุ้นส่วนใหญ่มันก็ยังมีสร้างการปรับขึ้นได้นะครับนะถ้าหุ้นมันขึ้นได้เนี่ยมันก็ยังโอเคมันก็อาจจะกบกระแสอะไรไปแต่ถ้าเกิดมันลงมาอาจจะไม่ใช่นะครับนะ
ครับ อืม ใช่ครับ
วันนี้มันขึ้นอยู่นิดหน่อยนะครับนะมันก็เลยดูเหมือนไม่ค่อยมีน้ำหนักอะไรในวันนี้เช้าวันนี้ที่ผ่านมาก็ปิดที่ 1417.97 ครับบวกไป 2.19 ครับวอลุ่มก็ 21,260 ล้านบาทวอลุ่มก็เงียบๆนะครับนะส่วน
ครับ
Tfex ครับเกิดอะไรขึ้นฮะ
การในส่วน Tfex นะปิดครึ่งเช้าก็พลิกกลับมาบวกได้นะครับ 0.24% ตอนเช้านี่ก็เปิดแล้วก็ซึมๆลงไปก่อน ก่อนปิดตลาดนี่ก็ พักเช้าเนี่ยกลับขึ้นมาบวกแล้วก็ถ้าดูจากกราฟนะยังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย5 วัน 10 วัน 25 วันประคองตัวได้เป็นวันที่ 4 ติดต่อกัน ถือว่ายังรักษาทรงการฟื้นตัวได้ดีนะครับก็หลักๆก็ถ้าดูนะ ตัวของ Delta ปตท CPNBH เนี่ยก็ถือว่ากลับมาช่วย SET 50 เอาไว้นะครับส่วนตัวของ S50 Series Z23 เนี่ยบอกว่า กลับมาบวกได้ก็จริงนะแต่บวกได้น้อยกว่าคือบวกไปแค่จุดกว่าๆนะครับคือ 0.13% น้อยกว่าดัชนีนิดหน่อยแต่ว่าภาพรวมเนี่ยก็ยังแกว่งตัวสูงกว่าตัว SET คือ basis นี่ก็ยังเป็นบวกอยู่นิดหน่อยนะครับเกือบๆ1จุดก็ คิดว่า เป็นการ บ่งชี้ถึงจิตวิทยาตลาดที่อาจจะซบเซาหรือว่าแกว่งแคบนะครับกลยุทธ์เนี่ยเรายังให้ถือ long อยู่นะต้นทุน 877 ก็เป้าทางกำไรแรกก็อยู่ที่ 885 892 นะแล้วก็จุด stop order ให้ที่ 872 ก็ยังถือ long ลุ้นต่อนะครับ เนี่ยถือมาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่ชนีแกว่งแคบ ยังไม่ถึงเป้าสักทีนะครับแต่ก็ยังอยู่ในทรงการฟื้นตัวอยู่ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็ขออาจารย์ดู ภาพแชทให้หน่อยว่า
ครับ
บ่ายนี้
ก็ คือจริงถ้าดูจากบ่ายก็ถ้าช่วงเช้ามาเป็นแบบนี้บ่ายก็คงไม่หนีกันแหละนะครับนะก็คงอาจจะดูเป็นลักษณะ
ยังไงต่อดี ครับ ครับ
sideway ออกข้างๆเกาะไปก่อนคือพวกงานคือเล่นแบบประคองตัวนะครับนะก็แต่ผมยังลุ้นติดบวกนะอาจจะบวกนิดหน่อยนะครับนะแต่คงไม่แรงอะไรเพราะว่าช่วงนี้ค่าเงินบาทมันแข็งนะครับนะแต่เพิ่มว่าค่าเงินบาทแข็งเดิมทีเรามองว่าต่างชาติน่าจะซื้อต่ออะไรอย่างเงี้ยครับนะแต่ช่วงหลังต้องระวังนะเพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
Tfex ก็ขายถูกไหม
อืม
พันธบัตรเองก็อาจจะขายด้วยนะครับต้องระวังนิดนึงครับมีหุ้นที่ซื้อมาวันศุกร์นิดหน่อยเองนะครับตอนซื้อนิดเดียวแต่ตอนขายขายเยอะกว่าอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับแสดงว่ามันไม่ชัดนะครับนะแม้ว่าจะดูเอ้ยมันน่าจะใช่แต่ก็อาจจะมองว่าเผื่อๆไว้ก่อนดีกว่า
ครับ
นะคือถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรถูกไหม
ครับ อืม
ถ้าเรามองว่ามันอาจจะไม่มาก็ได้ต่างชาตินะครับนะมันก็ไม่เสียหายแต่เข้ามาก็โอเคไปนะครับนะแต่ถ้าเราไปคาดหวังว่าจะมาแล้วสุดท้ายไม่มานั้นไม่โอเคนะฮะมันจะผิดทรงไปนะครับนะในช่วงนี้เราต้องติดตามระมัดระวังนิดนึงก็ดูต่างชาติประกอบไว้นะครับนะอย่างอื่นนี้ผมว่ามันไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับนะเพราะงบก็คงจบไปแล้วนะครับวันนี้
ครับ อืม ครับ
GDP ก็ทราบแล้วเดือนต้นตัวดอกเบี้ยก็ทราบแล้วเอาบ้านเรามีดอกเบี้ยอาทิตย์หน้านะครับ
ครับ
29 กนง.นะครับนะ
อืม พนงครับ
ซึ่งตอนนี้เองก็คาดว่าไม่น่าจะขึ้นนะผมคาดว่าไม่น่าจะขึ้นเพราะตัวเลขเศรษฐกิจออกมาอย่างนี้ไม่น่าจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับ
ใช่ครับดูทรงแล้วก็
คุณมีขึ้นดอกเบี้ยนี่เราต้องมี something แหละ
ใช่ครับ
นะครับนะแต่คิดว่าไม่น่าจะมีนะครับนะเพราะดอกมันไม่ได้สถานการณ์ที่ควรจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับนะเราก็ต้องการการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นดอกเบี้ยควรจะต่ำลงมานะครับนะก็ว่าไปส่วนนี้นะครับนะอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เล่นแบบประคองตัวนะครับนะแต่ผมย้ำอย่างนะตลาดหุ้นบ้านเรายังย้ำว่าช่วงบ่ายๆต้องระวังนิดหนึ่งนะสังเกตตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วตอนบ่ายนี้ชอบมีอธิพิเดช
อืม ครับ จริงครับ
<laughs> พิหารออกมานะครับนะจู่ๆแรงขายมาบ้างแรงซื้อมาบ้างนี่ก็ว่านไปนะครับนะในช่วงนี้เทรดหุ้นอะไรก็แล้วแต่เราก็อย่าเพิ่งไปชะล่าใจก็ระมัดระวังตัวนิดนึงนะครับ
ครับ ครับ
ถ้ามันมาทรงซื้อก็โอเคถ้ามันไม่ใช่ทรงซื้อแล้วก็เตรียมตัวออกให้ทันด้วยเหมือนกันนะครับนะบางตัวก็ขายเอาทีเดียวลงมาเลยก็มีเหมือนกันนะครับนะอันนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงช่วงนี้ก็กลยุทธ์เหมือนเดิมฮะลงซื้อขึ้นขายครับเล่นแบบถนอมตัวนะครับนะไม่ต้องเยอะนะฮะเล่นแบบตามเทรนด์ตลาดพอเพื่อตามดูนะครับนะเดี๋ยวพอตลาดมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมันจะตามมันจะจับสัญญาณได้เร็วแล้วเราก็อาจจะเข้าช่วงนั้นก็ได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่พร้อมไม่เข้าเลยมันก็โอเคมันก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันนะครับนะแต่แบบนี้คุณจะต้องจ่ายแพงนิดนึงตอนคุณเข้ามาใหม่
ครับ จริงครับ อืม ครับ ใช่ครับ
นะเพราะว่าก่อนคุณจะรู้ตัวเอ้ยไม่มีอะไรคุณก็ต้องจ่ายแพงนิดนึง
มันก็อาจจะฟื้นไปแล้ว
ใช่นะครับนะคุณก็ต้องจ่ายแพงนิดนึงนั้นจังหวะนี้เองผมแนะนำว่าเล่นตามตลาดดูแบบแต่ไม่ต้องเยอะนะครับตามแค่ตามดูก่อนนะครับตามดูไปเรื่อยจนเรามั่นใจไอ้ทรงที่จะจับมามันถูกสัญญาณมาตลอดอย่างเงี้ยเราค่อยตามเข้าไปนะครับนะก็เล่นแบบนี้ก่อนไปก่อนก็ไม่เสียหายอะไรนะครับนะก็ช่วงนี้ตัวแรกตัวของบ่ายที่เรามองตัวโฮมโปรฮะ
อืมครับ ครับ
เห็นยืนมาพักหนึ่งนะฮะก็แถว 12 12.5 นี่แหละนะครับนะแล้วก็ตอนนี้ถ้าดูตามทรงก็ลุ้นผ่าน
อืม ครับ
12.5 ขึ้นไป 13.5 นะครับนะผมว่ามีโอกาสนะเพราะดูจากไอซ์เองก็ขึ้นไปก่อนแล้วนะครับนะมีสัญญาณเชิงบวกอยู่ในเชิงของ bullish divergence ที่เขามองกันอย่างนั้นนะครับนะอันนี้ก็เลยมองซื้อเก็งกำไรลุ้นผ่าน 12.5 ครับอีกตัวมิ้นนะครับ ช่วงนี้กระแสหุ้นลงโรงแรมเริ่มกลับมาใหม่หนึ่งฮะเพราะช่วงปลายปีหัวโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับ
คุณอยากจะทำอะไรเข็นโปรโมชั่นอะไรคุณต้องเข็นออกมาแล้วนะครับนะโกยลูกค้าได้ต้องโกยนะครับนะเพราะช่วงปลายปีนะครับนะคุณไม่โกยปลายปีคุณไปโกยตอนไหนนะครับ
จริงครับ
บ้านเราเป็นช่วง high season ด้วยนะครับนะก็ตามดูกันไปแล้วก็ดูจากตัวมิ้นเองราคาก็ลงมาอยู่ล่างกองอยู่ล่างเหมือนกันนะครับนะซึ่งเป็นจังหวะที่ดีว่าซื้อมันก็ซื้อได้ discount นะครับนะในจังหวะนี้ผมเชื่อว่ายังมีโอกาสลุ้น rebound อยู่แนวต้านมอง 28.5 กับ 30 บาทสตูมิน
ครับ
อันนี้ก็ยังมองซื้อกันอะไรเช่นกัน2ตัวครับส่วนตอนบ่ายตัว Tfex ครับ
ครับตอนบ่ายนะครับ Tfex นะครับก็แนะนำตัวแนะนำนะครับก็จะเป็นตัว AWC นะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะสร้างฐานยกขึ้นมานะครับแล้วก็ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย5วัน10วัน25วันได้นะครับลุ้นไปทดสอบในโซนบริเวณ3.90 บาทถึง4บาทนะครับก็ จุดขาดทุนเนี่ยที่3.60 บาทนะสำหรับ AWC เป็น trading ฝั่ง long นะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นฝั่ง short นะเป็นตัว PRM เนี่ยทำ new low นะครับหลุดในปีนี้หลุดไปเลยนะครับหลุดต่ำกว่า5.50 บาทเช้านี้เราก็มีโอกาสลงมาทดสอบ5บาทก็แนะนำเป็น trading ฝั่ง short ตามน้ำเลยนะครับสำหรับตัวของ PRM Prima Marine นะครับก็จะเป็น2ตัวที่ฝากไว้แล้วก็ ตัวของเงินบาทเช้านี้นะ ยังไม่ได้หลุดต่ำกว่า35บาทแต่ก็ถือว่าก้ำกึ่งนะยังสู้อยู่ก็ต้องมาตามดูว่าตรงบริเวณ35บาทเนี่ยแต่ตัวเลขเศรษฐกิจไทยค่อนข้างชะลอตัวนะเงินบาท อาจจะไม่หลุดก็ได้นะครับตรง35เราก็ปิด short ตัว USD Future ไปเรียบร้อยทำกำไรเรียบร้อยเดี๋ยวรอดูตรง35ก่อนว่าสรุปแล้วยืนหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก่อนแล้วก็ ปิดท้ายในส่วนของทองคำนะทองคำเนี่ยสั้นๆผมว่ายังใช้ได้คือยังประคองตัวเหนือ1970เนี่ยตรงเส้นค่าเฉลี่ย5และ10วันเนี่ย ทรงยังดีนะครับ SPDR เมื่อเช้าที่เล่าไปซื้อหนักเกือบ13ตันก็ทรงการฟื้นตัวดอลลาร์ก็อ่อนนะครับมีโอกาสที่จะฟื้นไปแถวแถว 2,000 เหรียญได้อีกรอบก็ลุ้นถือ long ต่อนะครับสำหรับตัวของ GOZ23 ยังพอ ไปได้เรื่อยๆนะครับสำหรับตัวของ Gold Online Future นะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับตัวของ กลยุทธ์ Tfex ในช่วงบ่ายครับ
โอเคฮะเดี๋ยวมาดู ข่าวสารกันนิดหนึ่งฮะ
ครับ
ซึ่งวันนี้คำถามจะเริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะฮะก็ท่านใดมีคำถามส่งเข้ามาได้เลยนะฮะนะครับเวลาจะตอบให้หมดนะฮะนะครับนะครับวันนี้ก็แน่นอนครับอย่างที่เราบอกกันคือตัวเลขของสภาพัฒน์ที่เปิดเผยมาคือตัวเลขไตรมาส3คือ GDP 1.5 นะครับนะหดตัวจาก
ครับ
1.8 ไตรมาส2นะครับแล้วก็ทั้ง3 เดือนก็ทั้ง9 เดือนอยู่ที่ 1.9 ครับนะแต่สภาพัฒน์เองก็มีการคาดการณ์ว่า GDP ไตรทั้งปี 66 เนี่ยครับน่าจะอยู่ที่ 2.5 นะครับ
ครับ
แสดงว่า 2.5 ก็ต้องมีแต่ว่าเดือนถัดไปก็ต้องเยอะอยู่เหมือนกันนะ
อืม
ฮะที่จะทำให้เป็น 2.5 นะครับนะเดี๋ยวต้องมาดูว่าเราอาจจะไปได้ว่ามันมีช่วงไตรมาส 4นะครับนะการท่องเที่ยวอาจจะกลับมาเพราะเรามีการเปิดฟรีวีซ่าอะไรต่างๆนะครับนะ
จริงครับ ครับ
แล้วก็รวมถึงปกติยุโรปก็จะเข้าช่วงไตรมาส 4ด้วยเพราะมันหนีหนาวมาต่างชาตินะครับนะเดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงนะครับนะแล้วก็ปี
ครับ
67 คาดว่าจะอยู่ที่ 3.5 นะครับนะอันนี้ก็มีความเป็นได้เพราะว่าถ้าปีนี้มันฐานต่ำอะ ปีหน้ามันขยับหน่อยมันก็ดูฐานสูงแล้วนะครับนะ
ครับ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าเป็นอย่างนั้นหรือไม่ครับนี่คือตัวเลข GDP ของบ้านเรานะครับนะส่วนตัวหนึ่งคือตัวของ NRF ครับก็เผยว่าตัวของรายได้ Q3 ครับกำลังรายได้อยู่ที่782.9 782.9 ล้านบาทครับเพิ่มขึ้นมา 30% นะครับ
ครับ
แล้วก็กำไรก็ดีขึ้นนะก็ส่วนหนึ่งก็คงมาจากการเติบโตในส่วนของ ธุรกิจเกี่ยวกับพวกอาหารสัตว์นะแล้วก็เรียกว่า grocery นะครับในคือซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับในอังกฤษนะครับนะเดี๋ยวดูว่าเขาจะทำอะไรต่อเพิ่มเติมขึ้นไปเพื่อที่จะขยายช่องทางอะไรต่างๆบอกจะไปร่วมมือกับ
ครับ
รายใหญ่ๆในต่างประเทศด้วยนะของโลกเลยนะเดี๋ยวต้องมาดูว่าต้องดูว่าเขาจะเจ็บเป็นยังไงนะครับนะคือว่าคือเขามีการจับหาพันธมิตรเนี่ยเพื่อมาต่อยอดธุรกิจเลยครับว่าไปนะครับนั่นคือตัว
ครับ อืม
NRF นะครับนะ
ทรงก็พยายามจะ ทดสอบ6 บาทนะถ้าผ่าน เบรกขึ้นไม่ได้นี่ก็ทรงดูดี
นะครับลุ้นกันหน่อยนะฮะแล้วก็ส่วนของตัวหุ้นนะเช้าวันนี้ก็ที่มีการซื้อขายสูงสุดก็มีปตท.วันนี้มานะฮะเป็นพี่แบกตลาดอยู่เหมือนกันครับ
ครับ ครับ
3.75 วันนี้บวกไป50 ตังค์นะครับแล้วก็ CPO ครับ 5.25 ลบ50 ตังค์ส่วนสผ 159.5 นะครับบวกมา1 บาทนี่น้ำมันขึ้นมานะก็บวกกระจึงหนึ่งนะครับช่วงนี้สผก็บอกช่วงนี้ทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับแต่ยังไม่
ครับ
sideway ภาพรวมนะ
อืม
ครับแล้วก็ BH ครับวันนี้ถือว่าแรงครับ225วันนี้บวกไป6 บาทครับหลังจากช่วงสัปดาห์ก่อนโดนทุบลงมาครับนะวันนี้บวกคืนมานะครับนะแล้วก็ตัวของท็อปก็
ครับ
51.25 วันนี้บวกบาท25ถือว่ามาแรงอยู่สำหรับตัวท็อปนะก็เรียกว่ายืน50
อืม
บาทแล้วมาต่อสำหรับตัวท็อปนะครับนะส่วนที่ตัวที่เป็นปกติเลยก็คือตัวของปตท.ที่บอกครับวันนี้บวก50 ตังค์เนี่ย
มาต่อเลยครับ ครับ
1.1 จุดของดัชนีเลยนะเซ็ตชาตินี้บวกมา2 จุดครึ่งหนึ่งของปตท.เลยนะทำไปเล่นไปนะครับนะแล้วก็เดลต้าครับ50
ครับ
ตังค์ก็ 0.5 นะครับนะส่วน CPN บวกมา1 บาทก็ 0.3 นะแล้วก็ตัว BS บวก6 บาท 0.36 เหมือนกันนะครับนะเอาไว้โรงพยาบาลมานะ
ครับ
BDMS นะฮะบวกมา25 ตังค์ก็ 0.3 นะเสร็จแล้วช่วงหลัง BDMS นี่ก็ถือว่าเป็นตัวใหญ่นะเขาบวกเพียงแค่ step เดียวเองเท่ากับตัวของ BH เลยนะครับ BH จะบวกตั้ง6 บาทนะครับนะเสร็จแล้วช่วงหลัง BDMS นี่ตัวใหญ่ไม่ใช่น้อยนะแล้วก็สผบวก1 บาทก็ 0.32 นะครับนะครับถ้าไปงี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับดูกลุ่มหลักที่เรากู้ชื่อนี้ไปถ้ามันไม่ย่อลงมาก็บวกแหละมองอย่างนั้นนะครับนะเพราะตัวที่ลบกันก็ไม่ได้ลบเยอะอะไรครับ
อืมจริงครับ
0.4 0.3 นั่นเองก็ใกล้เคียงกันนะครับนั้นตัวที่เราหลีกไว้ก่อนคือต้องบวกได้บวกได้ก็พาตลาดไปได้เหมือนกันนะครับนะครับมาดูคำถามคำตอบดีกว่าฮะ
ครับ
วันนี้คำถามแรกคือตัวของอินทัสนะครับ อินทัสก็เป็น sideway นะฮะ
ครับ
คือผมบอกเลยนะผมพูดมาเสมอว่าอินทัสเนี่ยถ้าคุณจะดูจริงคุณไม่ต้องคิดอะไรมากไปดูตัว ADVANC นะครับนะถ้าเวลา ADVANC มาได้ฟื้นได้มันไปได้นะครับนะถ้า
อืม
ADVANC ไม่มามันก็ไม่มานะครับนะเพราะเป็น holding นะครับนะแล้วที่มันอินทัสเองเขาเล่นกันคุณต้องรู้อย่างว่าอินทัสเขาเล่นกันเนี่ยเขาเล่นช่วงประกาศงบ
ครับ อืม
คือเล่นเพื่ออะไรเอา X นะครับเพราะคนนี้ก็จ่าย X อะฮะนะครับนั่นเป็น
ใช่ครับแต่ปันผลดีครับ
holding นะฮะนะครับนะนั่นคือตอนเขาเล่นกันขยับเป็นช่วงนั้นเองนั้นช่วงที่ไม่มีอะไรก็ส่งๆไปถ้าตัวอินทัสนะครับนะช่วงนี้ก็ได้ไปแล้วนะแนวโน้มตอนนี้เองรับอยู่71ฮะใต้มองว่า73นะกรุงไทยแบงค์ฮะ
ครับ
แบงก์ก็ยังติดแนวต้านตรง18.5 อยู่นะฮะอาจได้มอง19นะแต่ผมก็เชื่อว่าราคาก็ไม่น่าจะลงเยอะนะรับอยู่มา 17.9 ตัวของไทยแบงก์นะอันนี้ยังมองถือนะช่วงนี้มองถือช่วงนี้ใครเล่นกลุ่มแบงก์ต้องทนถือนิดนึงเพราะหลายตัวไม่ค่อยขยับนะครับจะซื้อเน้นน่ะซึมๆทรงๆอยู่สิส่วนใหญ่นะฮะสำหรับตัวแบงก์ฮะแล้วก็TTB ก็ทรงเดียวกันเนี่ยแนวเดียวกันหมดเลยซึมๆทรงๆหมดนะครับนะอันนี้มองรับอยู่155ครับตามมองไว้161นะฮะ
ครับ
ก็ทนถือไปก่อนนะครับอันนี้มีลุ้น rebound นะเพราะว่าแดงแล้วมี doji แล้วก็เป็นอย่างนี้
อืมจริงครับ
เหมือน tweezer นะฮะลุ้น rebound มีโอกาสนะครับนะแล้วก็บาบา80นะฮะ
วันนี้ฮ่องกงบวกแต่บาทแข็งวันนี้
ยังไม่ฟื้น
ครับ
ต้องระวังนะเพราะที่ผ่านมารู้สึกว่าที่ออกมาไม่สดใสเท่าไหร่นะครับนะ
อืม
ราคามันก็โดดลงมาเลยนะครับนะแต่ต้องดูกันนะถ้าเกิดจีนเขามีมาตรการกระตุ้นหรืออะไรต่างๆมันพวกนี้อาจจะกลับมาใหม่นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็รอดูก่อนไม่ต้องรีบร้อนนะครับเพราะหุ้นมากองอยู่ล่างนะครับนะ
ครับ อืม ครับ จริงครับอืมลงมาเยอะเลย
ดูกันนิดหนึ่งครับตอนนี้ต้ามองไว้342กับ362ตัวของบาบาฮะ
ครับ
คือถ้าไม่มีก็อาจจะต้องทนดูไปก่อนนะครับนะแต่ถ้าคุณคิดจะซื้อเนี่ยคุณใจถึงก็แล้วแต่นะครับก็เข้ามามันมีโอกาส rebound นะพอลงก็เริ่มมีโอกาส rebound แต่ถ้า
ครับ
rebound มาก็เล่นสั้นๆไปก่อนแต่ถ้าไม่มีก็อยู่เฉยๆดูไปก็ไม่เสียหายอะไรเนี่ยเพราะว่า มันยังไม่มีสัญญาณของการกลับตัวอะไรเกิดขึ้นนะครับสำหรับตัวบาบานะครับนะแล้วก็ท็อปฮะ ครับที่บอกว่า51ผ่านแล้ววิ่งได้ต่อนะ
อ๋อ
อันนี้ก็ลุ้นเงินไปต่อท็อปนี่มองไปถึงนู่นเลยฮะ53.5 นะฮะนะครับยังมีโอกาสไปถึง53นะ
ครับ
ผมว่ามีส่งไม่แย่อาจจะถึงตรงนี้เลยนะ54กว่าๆนี่แหละเนี่ยเจ้าติ่งเนี้ย
อืม
มาลุ้นกันต่อ
ทรงแข็งแรงนะครับเอาแต่ตามบางจากไปนะครับบางจากขึ้นแรง
บางจากไปล่วงหน้าแล้วฮะ
ครับ
บางจากต้องบอกรอบหลังมานี้ตั้งแต่เขาไป take เอสโซแล้ววิ่งหาชัดเจนขึ้นมาเนี่ย
อืม
ราคาไม่ได้ลงนะก็ยืนเข้าไปเรื่อยๆบางจากนะครับนะแล้วก็อะไรตัวกัฟฮะ
ครับขึ้นแรงเลยครับ
กัฟนี่ก็ยังยืนใช้ได้อยู่นะ
ถือว่าฟื้นตัวได้ดี ลงก็ลงน้อยกว่าตัวอื่นในกลุ่มนะครับโรงไฟฟ้า
ตัวนี้ผมว่าถ้าดูตามเงื่อนไขว่า
ครับ
รุ่นนี้ผ่าน 47.25 นะ
อืม
คือไป50 บาท
ครับมีโอกาสฟื้นต่อ
มีโอกาสอยู่นะอันนี้มองถือไปก่อนนะครับนะแล้วก็
ครับ
EA ครับ EA ช่วงหลังนี้โอ้โหวิ่งขึ้นวิ่งลง
ครับ
วันนี้กลับมาใหม่นะ ดีที่เรายังไม่หลุดลงไปนะนี่มอง 45 47 แนวรับนี่แหละฮะ
ครับ
ตามมองที่50 บาท EA นะถ้ายิงก่อนแถว47 บาทได้จะดูดีกว่านะจะไป50 บาทง่ายกว่านะครับคือถ้าวิ่งยิงปั๊บเดียวก็ถึงอ่ะเขาเป็นหุ้นตัวที่เหวี่ยงแรงนะครับนะแต่ช่วงหลังก็บอกว่าเล่นทีเล่น
ครับ
EA ต้องระวังนิดนึงช่วงหลังเวลาเหวี่ยงลงมันแรงเหมือนกันนะฮะ
จริงครับ
ดูทุบลงมาคมๆเลยนะฮะช่วงนี้ถือว่ามีโอกาสลุ้น rebound ยันถือก่อนมองที่50 บาท EA นะฮะแล้วก็สผฮะ พอที่บอกช่วงนี้ฟอร์มไม่ค่อยสวยนะแต่ก็ยังเกาะๆอยู่นะครับนะมองรับอยู่ที่158ต้าน161แล้วก็167นะฮะเอาไว้ผ่าน161แล้วก็เล่นตามน่าสนใจกว่าถ้าสผนะครับนะแล้วก็ตัวมินนะเข้าได้เลยไหมมินอย่างที่บอกว่าบ่ายนี้เราก็เชียร์อยู่นะฮะ
ครับ ครับ อืม
ก็เทรดเลยนะครับนะ paper ออกตอนบ่ายดู paper ได้นะครับนะแล้วก็อะไร TTCL ฮะ โอ้แล้วก็ถามนี้ฮะตอบว่ามีเหตุอะไรเดี๋ยวเช็คนิดนึงนะ คือจริงพวกนี้จริงคุณสามารถหาข้อมูลได้นะเดี๋ยวนี้สมัยนี้ไปไหนละ นะครับ
ครับ
คุณหาข้อมูลได้เลยเข้าไปในเน็ตเลยนะฮะแล้วก็ search ดูได้เลยนะครับง่ายๆนะครับนะ อันนี้มีอะไรไม่มีอะไรดูที่งบเป็นไง
งบกำไรก็ เพิ่มขึ้นนะครับ
กำไรเขาก็โอเคอยู่นะ อ๋อ ไตรมาสโอเคอยู่แต่ถ้าเป็น9 เดือนไม่โอเคเท่าไหร่มันหดแต่ก็ยังกำไรนะไม่ใช่ไม่มีกำไรนะก็ยังกำไรนะ
ครับ
เอาไปไหนเอ่ย อันนี้ไม่เอาช่างมัน นะครับ
ครับอาจจะเป็นการ พักตัวช่วงสั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้ถือว่าลงแรงมาก ครับ
ไม่มีอะไรไม่มีข่าวนะฮะไม่มีนะ
ครับ
กำไรก็ถ้าเอาไตรมาส 3ก็ยังโอเคอยู่นะครับนะถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าหุ้นอะไรนะ คือต้องบอกอย่างนี้มันเป็นผมพูดมาเสมอนะหุ้นพวกนี้ที่คุณดูได้จากวอลุ่มมันไม่มีนะครับนะแล้วสุดมันจะอยู่ในกลุ่มพวกรับเหมามั้ง
ครับ
TTL นะครับนะมันไม่มีตัวไหนมานะฮะมันมี2ตัวหลักที่ขยับอยู่คือ CK กับ STEC นั่นเองตัวอื่นมันก็เงียบๆไปนะครับนะ
ครับ ที่วิ่งกันสองตัวครับ
และยิ่งตอนนี้เองถ้าหางบกลุ่มนี้เล่นมาก็ต้องเล่นตอนงบ ตอนมีงานใหม่ๆเข้ามาเนี่ยก็เล่นกันตอนนั้น ถ้างานไม่มีซาซาไปก็เงียบๆไปแค่นั้นเองนะครับนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ช่วงนี้ก็ดูเงียบๆไปถ้าตัว TTL ครับนะก็อย่างที่บอกคุณไปเล่นหุ้นตัวที่ตลาดไม่เล่นเนี่ยคุณก็ต้องทำใจรอนิดหนึ่งนะฮะนะรอให้ตลาดเล่นแล้วมันจะกลับมาใหม่นะครับนะถ้าตลาดยังไม่กลับมาหรือไม่มีวนกลับมาเล่นพวกนี้
ครับ
มันก็ยังไม่มาเหมือนกันนะครับนั้นก็คุณต้องทำใจจุดนี้แหละคุณถ้าหุ้นแบบนี้คือรูปมันบอกอยู่แล้วว่าไม่เคยมีนะครับนะอันนี้มองรับอยู่ 3.7 นะสำหรับตัว TTCL ฮะ แล้วก็อีกทีนู่นฮะ 3.5 เนี่ย 3.58 นะฮะแนวรับนะ
ครับ โลของเดือนที่แล้ว
ต้ามองแถว4 บาทนะครับนะแล้วก็ท็อปนี่ตอบไปแล้วนะขอพลาดเลยนะแล้วก็แลบบิดฮะ อะไรก็ทำแลบบิดอะไรงงอยู่ แลบบิดมี short sell แต่ราคาขึ้น อันนี้ไม่ทราบไม่ได้ตามนะครับนะ
อืม ครับอาจจะต้องไปดูสัดส่วน short sell เทียบกับ volume รวมนะครับถ้ามี short sell มาแต่ว่า เทียบกับ volume มันไม่ได้เยอะมันก็ทุกๆตัวมันมีอยู่แล้วทุกๆวันนะครับ
แต่ดูทรงแล้วมันไม่เกี่ยวนะไม่เหมือนไม่มีอาการอะไรเกี่ยวกับ short sell นะ
ครับ จะต้องไปเช็คตัวเลขกันอีกทีหนึ่ง
อันนี้ไม่ตอบเพราะไม่ทราบเพราะผมไม่ได้ดูไม่เห็น
นะครับแต่ก็ดูทรงแล้วก็ยังอยู่ในช่วงการฟื้นตัว
short sell
ครับ
เราไม่เห็นยอดนะครับนะ
ครับ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็ขอผ่านไปนะฮะแล้วก็อะไรฮะ TTL ตอบแล้วมิ้นตอบแล้วนะฮะแล้วก็ AOT ครับ
ดูทรงก็ยังอยู่ในช่วงการฟื้นตัวนะน่าจะ
69 บาท
ตั้งฐานยกขึ้นไปครับ
69 บาทนี่แหละน่าสนใจอยู่นะสำหรับตัว AOT เนี่ย ก็ถ้าเล่น AOT ก็ถ้าไม่คิดอะไรมากมายนะซื้อตอนตัวน่าสนใจย่อมาซื้อนะฮะแล้วก็ขายตอนมันเด้งตัวเดี๋ยวเล่นรอบสั้นๆไปครับนะ
นี่ครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าจริงๆแล้วทรงมันก็ยังโอเคอยู่สำหรับ AOT นะครับนะครับ แล้วก็ตัวของดูโฮมฮะ ดูโฮม sideway ฮะดูโฮมนะครับ
อืม ครับ
มอง 12.5 อยู่นะฮะรับอยู่ 11.5 ดูโฮมฮะ ไม่ได้ ลบอะไรมากมายนะ
ครับแต่ก็ดูดีขึ้นนะครับเริ่มยกฐานสูงขึ้นมา
นะครับแล้วก็อะไรเอ่ย SCB ฮะ SCB ที่เป็น sideway เหมือนเดิมฮะกองอยู่ล่างฮะรับ 96 ต้าน 100 ที่พูดไปเพราะว่าจำได้เลย
อืม
คนถามมาบ่อยมากนะครับมันอยู่ในกรอบนี่แหละนะฮะเอาตัวซื้อทนถือก็หน่อยผมย้ำว่าทนถือนะบอกเลยว่ากลุ่มแบงค์ไม่ใช่ตัวเดียวนะทั้งกลุ่มเลยทนหน่อยฮะทนรอตลาดมันกลับมาเล่นตัวแบงค์เดี๋ยวมันกลับมาเองฮะ
ครับ อืม ครับ
แล้วยิ่งช่วงนี้ต่างชาติเขายังไม่ชัดเจนกลุ่มแบงค์ก็เลยไม่ค่อยมาสังเกตชัดเจนตั้งแต่ต่างชาติขายมาเนี่ยกลุ่มแบงค์ซื้อมาตลอดทางนะครับเนี่ยเดี๋ยวพอเขากลับลำมาซื้อใหม่ผมว่ากลุ่มแบงค์ไงเดี๋ยวก็ต้องกลับมาทนนิดหนึ่งนะครับนะ
จริงครับ ก็ต้องมาครับ
แล้วก็อะไร Advance วันนี้เราก็มองซื้อข้างล่างนะฮะเดี๋ยวย่อวันนี้ก็ตั้งรับไปแถวนี้นะฮะช่วง215เนี่ยนะรับนะฮะ
ครับ
แล้วก็ตั้งมอง220จะตัว Advance ก็รอซื้อข้างล่างน่าสนใจกว่า ตลาดมันไม่ได้ไปไหนนะ
ใช่ครับซื้อข้างล่างไปขายด้านบน
ไม่ไปไหนเราก็ตั้งรับ เราตั้งรับดีกว่านะครับ
ครับ
แล้วแอดวานนี่มันแปลกอย่างตั้งแต่มีข่าวเค้ก3แบบไอที่บอร์ดแบนมาหุ้นมันลงนะ
ราคาก็
ก่อนหน้านี้มันวิ่งเงาวิ่งเงานะพอเทคประกาศข่าวเรียบร้อยปุ๊บราคาลงก็มันแปลกอยู่เหมือนกันนะรอให้เขาขยับไปเสร็จเดี๋ยวผมว่าเขาคงฟื้นได้นะครับ
ถอยลงมา ครับ ครับ
เพราะเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่บอกเลยว่าแอดวานในรอบปีนี้เป็นหุ้นขาขึ้นตัวหนึ่งที่ราคายังไม่ได้มีการเปลี่ยนทรงไปอย่างอื่นนะฮะยังอยู่ขาขึ้นนะครับนะ แล้วก็อะไร PTGC ฮะ
ตรงนี้ก็ยังแข็งอยู่
นี่ยังแข็งอยู่ฮะไม่ได้ลงไปไหนนะแล้วก็ทรงก็ยังถือว่ายังคาดหวังขึ้นไปต่อได้อยู่นะ
ครับ
มองให้เนี่ยมองเรา39 40 บาท
ครับแล้วก็แนวรับก็แถว3ตรงเส้น10วัน37นะครับ
ดูทรงแล้วเหมือนมันยืนได้นะน่าจะลุ้นข้างบนดีกว่า
ครับ
สั้นๆก็ไปรอขายข้างบนเอานะครับนะ
ครับ
แล้วก็ แนะนำว่าเล่นสั้นมันก็ไม่เสียหายอะไรนะเพราะตลาดไม่แน่ไม่นอนนะเผื่อพลิกลงมาจะได้ไม่เจ็บตัวแล้วก็มีกำไรติดไม้ติดมือบ้างนะครับนะช่วงนี้ก็พูดไปไม่ใช่ว่าเราพูดไปแต่พอตลาดพลิกแล้วคุณไม่ทำอะไรไม่ใช่นะ
อืม นะครับ ครับ อืม
ถ้าเราพูดไปมองข้างบนจริงแต่พอมันพลิกมาคุณต้องต่อให้ทันด้วยเหมือนกันนะก็ต้องตามเราปรับตัว
ก็ต้องมีการวาง นะครับ stop loss ด้วย
เราต้องตามตลาดให้ทันหาแล้วไม่มีข่าวแต่งงว่าลงหนักทั้งที่งบออกมาดีคืออ๋อตัว TTCL
อืมครับคุณพร
นะครับก็ไม่ต้องแปลกใจมันรู้มันไม่มีนะครับคือต้องบอกอย่างงี้ฮะคำว่าลงหนักไม่หนักผมดูทรงเมื่อกี้มันไม่ถือว่าลงหนักนะฮะนะครับเนี่ย
ครับ
TTCL เนี่ยมันไม่ถือว่าลงหนักนะฮะ เนี่ยมีม้วนก่อนแค่แท่งเดียวเองที่ลงมาเนี่ยก่อนหน้านี้เป็น sideway จู่โคมลงมาก็บอกลงหนักคำถามคือหุ้นมันไม่มี volume ดูได้ volume มันมีที่ไหนมันไม่มีนะครับ
ครับ
volume ไม่มีปุ๊บเนี่ยแค่มีคนขายกดมาหน่อยเนี่ยมันก็ลงแล้วนะครับนะมันเหมือนกับตอนมันขึ้นน่ะถ้าอย่างเงี้ยถ้าไม่ volume ไม่มีคนซื้อโคมมันหนักเดี๋ยวมันก็กระตุกขึ้นไปแล้วนะครับนะ
ครับ
งั้นอย่าไปตกใจคุณต้องเข้าใจในพฤติกรรมของหุ้นหุ้นไม่มี volume ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะนั้นอยากทุบลงมาก็เดียวก็ลงนะครับเหมือนวันนี้เห็นไหมฮะตอนที่ถูกกดลงมาลงไปถึงไหนเนี่ย3.58 บาท กลับขึ้นมาอยู่เกือบข้างบนได้เลย3.78 บาทคุณเอาแค่คือตกขึ้นตกลงอ่ะแป๊บเดียวเองนะครับนั้นอย่าไปซีเรียสนะครับนะข่าวไม่มีก็ไม่ต้องไปซีเรียสยิ่งข่าวไม่มียิ่งไม่ต้องซีเรียสใหญ่นะครับนะฮะ
ครับ นะครับ
ครับหมดแล้วฮะ
แล้วก็มีตัว EA นะครับ
เย็นยังตอบแล้วฮะเมื่อกี้
อ๋อต่อไปแล้วโอเค
มองไปถึง 50 บาทยังมีโอกาสอยู่
ครับแล้วก็ส่วน Tasco
โก้ที่มอง18นะแล้วต้านอยู่ช่วง19นะทัสโก้ครับ
ครับ ครับ
แต่ราคาระวังนิดนึงนะผมว่าเขาเล่นรับรู้เรื่องประเด็นเวเนซุเอลามาแล้วนะ
ถ้าเราอาจจะเริ่มปรับฐานนะครับ
นะครับนะคือมันไม่ได้มี story ใหม่แล้วนะเพราะเริ่มรับรู้แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้มาเขาโดนไอ้เจ้าตัวเวดีโดนแบนถูกไหมฮะ
ครับ
พอเขาปล่อยให้ซื้อขายได้ปุ๊บมันก็เลยเด้งกลับไปเลยนะครับนะ
เร็วด้วย
แต่พอรู้แล้วปุ๊บคำถามคือเล่นอะไรต่อนะครับ
ครับ โอเคใน YouTube หมดแล้วครับ
โอเคคำถามหมดแล้วครับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ